Untold Story ดอนเมืองสนามบินเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก นี่คือเรื่องจริงที่หลายคนไม่เคยรู้ ว่าดอนเมืองของไทยไม่ได้เป็นแค่สนามบินเก่า แต่มันคือหนึ่งในสนามบินที่เก่าแก่ที่สุดของโลกที่ยังเปิดใช้งานอยู่จนถึงวันนี้ ดอนเมืองเปิดใช้งานครั้งแรกในปี พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด หรือ หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ในยุคที่โลกเพิ่งรู้จักเครื่องบินได้ไม่กี่ปี ก่อนฮีทโธรว์ในลอนดอน ก่อนซิดนีย์ ก่อนโตเกียวฮาเนดะ และก่อนสนามบินดังเกือบทั้งหมดในเอเชีย ที่แห่งนี้เริ่มจากลานบินกลางทุ่งสำหรับการบินทหาร ก่อนจะกลายเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รองรับทั้งสงครามโลกครั้งที่สอง เครื่องบินลำแรกของการบินไทย และเป็นประตูสู่ประเทศไทยมานานกว่า หนึ่งร้อย ปี แม้วันนี้โลกจะมีสนามบินทันสมัยมากมาย แต่ดอนเมืองยังคงเปิดทำการ รองรับผู้โดยสารหลายสิบล้านคนต่อปี กลายเป็นหนึ่งในไม่กี่สนามบินบนโลกนี้ ที่ยังคงบินต่อเนื่องยาวนานตั้งแต่ยุคสงคราม จนถึงยุคเจ็ตไลเนอร์ นี่คือ Untold Story ของสนามบินที่คนไทยผ่านกันทุกวัน แต่ไม่เคยรู้เลยว่า เรากำลังยืนอยู่บนประวัติศาสตร์การบินของโลกจริง ๆ